การเผาพร้อมกับสาธุชนที่
พระใหญ่แกะสลักนะครับ ที่ อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผม วันนี้วันที่1 มกราคมนะครับ คนเยอะมากเลยนะครับ
นะครับ ที่หนึ่งจุดใดก็ได้นะครับได้ร่วม
ใหญ่มากเลยนะครับ หนึ่งเดียวในไทยเลยนะครับผม
นะครับ
นี่เป็นน้ำตกนะครับ ที่ตกมาจากภูเขานะครับ
ที่เราเคยสร้าง
อันนี้นี่น้ำตกเป็นน้ำตกที่ดูดขึ้นไปนะครับแล้วก็ปล่อยลงมานะครับผม
บุญวาสนาที่เราเคยได้ร่วมกัน นะครับก็มาปัจจุบันนี้นะได้หันกลับมา
เนี่ยครับใหญ่มากอันนู้นสกายวอล์กนะครับ
เจอกันใหม่ได้หันกลับมาได้ร่วมสร้างได้ร่วมกุศลกันใหม่
นี่นะครับผม สวัสดีช่องบ่าวเดี่ยวไทยอีสานด้วยนะครับ วันนี้พามาเที่ยวนะครับ วัดแกะสลักพระใหญ่นะครับ ที่ตำบลอู่ทองอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
ครับนั่นแหละดอกไม้ธูปเทียนรับเลยลูกนะดอกไม้ธูปเทียนรับไปเลยฮะมาตรงกลางประพิธีนะครับ
ดูครับนู่นน้ำตกครับ
นะมาตรงกลางประพิธีเพื่อจะได้ ร่วมบุญกัน
นี่นะครับ
นะฮะสาธุชนทุกคนทุกท่านที่เชิญได้เลยนะครับ ครับ
นู่นเป็นสกายวอล์กนะครับผม
ช่วงนี้ก็ยังมีโอกาสยังมีเวลา
ไกลๆนะครับ เป็นสกายวอล์กนะครับวันนี้
ขอพรหลวงพ่อกันนะครับ
กับเมื่อวานนะครับ เปิดในขึ้นฟรีนะครับผม
นะช่วงนี้ก็ยังมีโอกาสมีเวลาขอพรหลวงพ่อ
หลังจากนี้จะเป็นบัตรละ60 บาทนะครับ
นะฮะเสริมสิริมงคลด้วยการเจิมเพื่อจะเป็นของขวัญวันปีใหม่
สกายวอล์กนะครับยาวที่สุดในประเทศไทยนะครับผม
นะฮะ ฝั่งด้านนู้นนะนู้น
ตอนนี้ทำการเสร็จไปแล้วนะครับ2เฟสนะครับ ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับผม
นั่นน่ะแรกนั่นทุกอะไรตัวนั้นที่หั่นปลาเนาะจ้ะนะแรกตัวนั้นเดี๋ยวแลกสตางค์หน่อยจ้ะแม่ค้าอาหารปลานะแม่ค้าอาหารปลาแลกสตางค์หน่อยนะ แม่ค้าเอาตรงนี้เลยลูกธูปเทียนทองตัวนี้นะครับ นะเชิญได้เลยฮะธูปเทียนทองนะครับ ครับเลขตัวนั้นฮะอาหารที่อาหารปลานะครับ
วันนี้คนเยอะมากนะครับวันที่1นะครับ วันปีใหม่นะครับ
สาธุชนทุกท่านที่ได้เดินทางกันมาแล้วก็ปรารถนาจะยังแลกสตางค์อยู่นะก็ยังแลกได้อยู่นะเดี๋ยว
อันนี้น้ำตกนะครับที่ไหลลงมาจากเขานะครับผม แต่ว่าเป็นน้ำตกเทียมนะครับที่ได้ดูดขึ้นไปนะครับ
ถ้าตรงนี้ นะหมดแล้วไปแลกฝั่งตรงข้ามได้นะครับที่หลวงพ่อนะใกล้ๆกับหลวงพ่อเสริมน้ำมนต์เสริมบารมีนะครับเติม
ดูดขึ้นไปให้มันตกลงมานะครับ
น้ำมนต์เติมหน้าผากนะเป็นลานบุญลานกุศลอันยิ่งใหญ่นะครับที่ทุกคนปรารถนาเดินทางกันมานะครับถึงแม้ว่าจะเดินทางกันมาในช่วงถึงในช่วงเย็นๆนะเพราะว่าช่วงเช้าก็คงจะได้เดินทางไปทำบุญกันนะตามสถานที่ต่างๆมาแล้วนะครับมาเย็นๆก็อยากจะได้รับบรรยากาศสบายๆนะแดดร่มลมโชยนะแล้วก็ไหว้พระองค์ใหญ่นะก็ชื่นอกชื่นใจกันนะที่เชิญได้เลยครับมาตรงนี้ได้นะ
นี่นะครับสกายวอล์กนะครับ
มาที่ประลัมพิธีนี้ก็ได้
มีคนขึ้นแล้วนะครับผมวันนี้กับเมื่อวานเปิดในขึ้นฟรีนะครับวันที่ 31 ธันวาคม66 นะครับ
ท่านที่ไม่มาตรงนี้ก็เข้าไปตรงกลางนะครับ ตรงกลางที่ศาลาสีแดงนั่นแหละครับ
ถึงวันที่
นะเข้าไปตรงกลางที่ศาลาสีแดง
2 มกราคม67นะครับเปิดในขึ้นฟรีนะครับผม
นะตรงนั้นก็จะมีธูปเทียนทองจัดไว้ให้ท่านอีกจุดหนึ่ง
ยาวที่สุดในประเทศไทยนะครับ
นะฮะแล้วก็นะเป็นจุดร่วมบุญเป็นจุดทำบุญนะให้กับทุกท่าน
ตอนนี้เพิ่งแล้วเสร็จ2เฟสนะครับ เฟสหนึ่งจะเริ่มเดือนมกราคมนี้นะครับ
ฝั่งด้านขวามือฝั่งด้านนู้นนะครับ นะด้านความมือฝั่งด้านโน้นก็จะมีหลวงพ่อคอยให้ศีลให้พรเสริมสิริมงคลให้การเจิม
นี่นะครับ นี่เป็นภาพบรรยากาศด้านล่างนะครับผม
นะฮะกับประชาชนนะเพื่อเป็นบุญบารมีกัน
คนเยอะมากนะครับ แต่ตอนนี้ตอนเย็นแล้วนะครับ แต่ตอนกลางวันน่ะ คนเยอะมากนะครับ
นะแล้วก็มีตู้วัตถุมงคล
ทางเดินหาไม่เจอเลยนะครับ
นะตรงนั้นมีตู้วัตถุมงคลอยู่นะครับ
ส่วนเต็นท์ขาวๆก็จะเป็นเต็นท์ขายของฝากที่ระลึกนะครับ
ท่านแวะเวียนเข้าไป ชื่นชมหรือว่าไปร่วมบุญกันที่ตู้วัตถุมงคลกันได้นะฮะครับ
นี่นะครับกว้างมากเลยนะครับผม
ก็ช่วยกัน
กว้างมากเลยนะครับ
นะพรมน้ำมนต์ถวายสังฆทานก็ยังมีโอกาสนะร่วมบุญกันได้อยู่
นี่นะครับรถเยอะมากนะครับ
คณะสัตยาทุกคนที่ได้มานะครับ
พื้นที่ 12 ไร่ด้านล่างนะครับเต็มหมดนะครับ
หลังจากที่
แล้วก็ถนนติดยาวเหยียดเลยนะครับ
ได้ท่องเที่ยวชมบุญการปิดทองฝังลูกนิมิต นะตามวัด
วันนี้สงสารคนแก่มากนะครับที่มานะครับแต่ว่าก็ยังมีรถกอล์ฟนะครับบริการนะครับฟรีนะครับ
ต่างๆในสุพรรณบุรีมาแล้ว นะฮะในสุพรรณบุรีนี้ปีนี้มีฝังลูกนิมิต นะครับ
แล้วก็รถนำเที่ยวอีก 2 คันนะครับผม
ถ้าหลายๆคนก็คงได้ไปกันมาแล้วก็ได้แวะเวียนกลับมานะ
ใครที่อยากมานะครับก็มาได้นะครับ เปิดทุกวันนะครับ ให้ท่องเที่ยวนะครับ
ณพุทธมณฑลแห่งนี้
ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับผม
นะครับเพื่อจะได้มาชื่นมาชมมาสร้างบุญกัน
มีรถกอล์ฟด้วยนะครับ
ทำบุญในตู้เลยลูกทำบุญในตู้เลยจ้ะ
แล้วก็มีรถ
นะ
ล่องเที่ยวนะครับเพื่อที่ว่าเราไหว้พระเสร็จแล้วนะครับ
ไหว้พระขอพรพระทำบุญในตู้กันเลยนะครับ
เราก็จะไปเที่ยวในอำเภออู่ทองนะครับไปดูสถานที่ต่างๆนะครับผม
นะวันนี้ก็ถือว่า เป็นวันปีใหม่ นะเป็นวันปีใหม่แล้วก็อยากจะให้ทุกคนนั้นนะได้รับความสุข
ไปดูวัดเขาพระนะครับ นี่จะให้ดูนะครับ
อยากจะแนะนำ
นี่นะครับ
งานบุญให้กับทุกท่านอยากจะเป็นสะพานบุญให้กับทุกๆคน
นี่เซียมซีใหญ่นะครับผม เซียมซียักษ์เซียมซีใหญ่นะครับ
นะฮะที่ได้มาณสถานที่แห่งนี้กันนะครับนะเดินทางมาแล้วก็ตามที่มองเห็นนะมองซ้ายมองขวาธูปเทียนทองอยู่ตรงไหนนะรับไปแล้วไปจุดไฟที่สถานที่แห่งใดบ้าง
นะครับ ใครที่จะมาเที่ยวนะครับก็ติดต่อช่องบ่าวเดี่ยวไทยอีสานมาได้นะครับ
นะท่านก็จะเห็นอยู่นะครับ ด้านหน้ามีตะเกียงสองใบ
เดี๋ยวบ่าวเดี่ยวจะเป็นไกด์นำเที่ยวให้เลยนะครับผมเพราะว่าผมอยู่ใกล้ๆนี้นะครับ
เป็นตะเกียงลูกใหญ่ๆทั้งสองลูก นะ
นี่นะครับคนเยอะมากเลยนะครับ
ภายในนั้นมีไส้สามไส้ ให้ท่านได้จุดไฟกันได้ตามยาใจ
นู่นนะครับสกายวอล์คคนกำลังขึ้นไปนู่นครับเดี๋ยวบ่าวเดี่ยวซูมให้ดูนะครับ
จะนั่งบูชาจะยืนบูชา นะก็ชวนเชิญได้นะนั่งบูชาก็นั่งเก้าอี้นะครับนะยืนบูชาก็เก้าอี้เต็มแล้ว
นู่นนะครับสูงๆเลยนะครับ ดูนะครับ
<laughs> เนาะเก้าอี้เต็มแล้วเราต้องยืนบูชานะเพราะฉะนั้นก็นะมุตนบุญนะเป็นบุญกุศลของทุกคนนะครับ
นั่นนะครับชั้น 2นะครับ เฟสมี3 เฟสนะครับนี่เฟส 2เสร็จแล้วนะครับผม
นะ พุทธคุณธรรมคุณนะพุทธคุณธรรมคุณ ได้บุญได้กุศลนะที่ทุกคนได้มากันนะครับนะที่ทุกคนได้มากันนี่ก็เป็นหน้าเป็นตาของ
นี่นะครับพื้นที่ด้านล่างนะครับ นี่ก็จะเป็นรถกอล์ฟนะครับไว้บริการนะครับผม
พี่น้องชาวพุทธของเราทุกคนนะครับ
คนที่เดินไม่ไหวนะครับ กับครอบครัวที่มาเยอะนะครับ
อยู่ภาคเหนือ
ก็จะขึ้นรถกอล์ฟมานะครับ
นะท่านก็ได้มากราบมาไหว้อยู่ภาคใต้ท่านก็มาเห็นอยู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคอีสาน
ส่วนรถคันแดงๆนะครับแดงๆคันนี้นะครับ รถแดงๆคันนี้นะครับ คือรถบริการนะครับเพื่อที่จะเข้าไปดูใน
นะท่านก็ได้มากราบมาขอพรพระใหญ่
ตัวอำเภออู่ทอง
นะภาคตะวันออกจันทบุรีระยอง
ไปวัดเขาพระนะครับ วัดเขาพระนู่นนะครับ
นะ
วัดเขาพระ
ตราดขึ้นมาฝั่งด้านนู้น
ที่อยู่บนเขานู่นนะครับนี่นะครับวัดเขาพระนะครับ
นะก็ได้เดินทางกันมาภาคใต้นะภูเก็ต
จะพานำเที่ยวฟรีนะครับ
นะภูเก็ตตรังอะไรต่างๆเหล่านี้นะฝั่งด้านนู้นนะฝั่งทะเลอันดามัน
แล้วแต่จะมีกล่องปัจจัยนะครับ ให้เราใส่นะครับแล้วแต่กำลังศรัทธาที่เราจะใส่ร่วม
นะก็ได้เดินทางกันมาเยอะนะครับมาปิดทองมาไหว้พระ
บำรุงนะครับค่าน้ำค่าไฟของ วัดพระ
นะมากระถิ่นสุขนะมากระถิ่นบัวนะนี่ก็ถือว่าเป็นบุญกุศลของ
แกะสลักพระใหญ่ของเรานะครับนี่ก็ใกล้จะเสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์แล้วนะครับผม บรรยากาศสวยมากเลยนะครับ
ทุกคนนะครับธูปเทียนทองเชิญนะฮะ
ดูนะครับ
ครับไปตรงกลางก็ได้นะครับ
น้ำตกปิดแล้วนะครับผม
ธูปเทียนทองน่ารักนะครับเป็น
นี่นะครับบ่าวเดี๋ยวก็จะพาไปดูนะครับผม
บุญกุศลกันนะได้มาที่ใจ
วันนี้ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะครับ ก็จะสั่นนิดนึงนะครับผม
พุทธมณฑลลานบุญลานกุศล
นี่นะครับ
นะเมืองสุพรรณบุรีแห่งนี้
นี่พระใหญ่นะครับ
ถ่ายรูปเก็บไว้นะครับ
งานดีมากนะครับ นี่นะครับก็จะมาไหว้เป็นน้ำมันตะเกียงมาไหว้สาธุนะครับ นี่นะครับ ชื่อเต็มของพระเรานะครับ เป็นหลวงพ่ออู่ทองนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ชื่อเต็มของท่านนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับผม แล้วก็จะมีจุดนะครับ บริการดอกไม้นะครับ ดอกไม้ฟรีนะครับ แต่จะมีกล่องปัจจัยให้เราหยอดนะครับ ผมเพื่อเป็นค่าน้ำค่าไฟนะครับ ที่นี่ยังไม่มีไฟฟ้าเข้ายังครับ ยังใช้โซลาร์เซลล์อยู่นะครับผม ที่นี่เป็นจุดต่อแถวนะครับ เพื่อเจิมหน้าผากนะครับ เป็นสิริมงคลนะครับ ให้ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองนะครับ ผมตอนกลางวันแถวเยอะกว่านี้นะครับ ส่วนนี้เราจะเดินพาเดินไปดูนะครับ ใกล้ๆสกายวอล์กนะครับ ผม จะพาเดินไปดูนะครับ จะได้ดูสกายวอล์กได้ชัดๆนะครับ เฟส1กับเฟส2นะครับ เฟส3กำลังจะเริ่มทำนะครับ ผม นี่นะครับ มาดูนะครับ พาขึ้นมาเลยนะครับ นี่พามาดูนะครับผมเดี๋ยวจะพาเข้าไปในถ้ำนะครับผม เดินเข้าถ้ำแล้วไปทะลุออกอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เป็นประตูถ้ำนะครับ นี่นะครับ นี่เราเข้ามาในถ้ำแล้วนะครับ นำมาเดี๋ยวพามาดูกระทงนะครับผม อันนี้ลอยกระทงนะครับ เพื่อปล่อยทุกข์ปล่อยโศกนะครับ เป็นกระทงประจำวันเกิดนะครับ ผมใครเกิดวันอะไรก็สีของวันนั้นนะครับ ผม นี่นะครับ ก็จะมีพระนะครับ ประจำตำแหน่งแต่ละจุดนะครับ ปล่อยทุกข์ปล่อยสุขของตัวเองนะครับ สีเหลืองก็วันจันทร์นะครับ ผม ดูนะครับ ก็จะมีตู้เติมบุญนะครับ ผม อันนี้เป็นพระแก้วมรกตนะครับ สาธุนะครับ ขอให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวยนะครับ อยู่เย็นเป็นสุขนะครับ ปีใหม่นี้นะครับ นะครับผม นี่คือของแม่เจ้าแม่ธรณีนะครับผม ท่านศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะครับ สวยงามมากนะครับ คนจะมาแก้บนเยอะนะครับ แล้วก็เทพสุวรรณนะครับ ก็อยู่ข้างล่างนะครับ พาชมพาดูนะครับ นี่ จุดนี้นะครับผม นี่นะครับ เราก็จะมาทะลุทางออกแล้วนะครับ นี่คือทางออกนะครับผม ทางออกที่ว่านี้น้ำตกที่เขาข้างบนนะครับ นี่นะครับ แต่ว่าตอนนี้ปิดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับเข้าไปข้างในอีกรอบนึงนะครับ นี่นะครับ พาทุกคนเดินดูเลยนะครับ นี่ก็เป็นทำบุญประจำวันเกิดนะครับ บาตรทำบุญประจำวันเกิดของเรานะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ อันนี้เป็นคุณป้าของเรากับคุณน้องของเรานะครับ นี่นะครับ เป็นคุณป้าของเรานะครับผม อันนี้เป็นพระแม่ธรณีนะครับ นี่ก็เอากระทงมาปล่อยนะครับ ประจำวันเกิดนะครับ จะเป็นสีเหลืองนะครับ วันจันทร์ สีแดงวันอาทิตย์ สีฟ้าวันศุกร์นะครับ สีชมพูวันอังคารนะครับ นี่นะครับ เป็นจุดลอยกระทงนะครับ ปล่อยทุกข์ปล่อยโศกปล่อยโรคปล่อยภัยนะครับ ให้ทุกท่านได้ดูนะครับผม นะครับ ก็จะมีพระนะครับ เพื่อให้ร่วมทำบุญกันนะครับ อยู่ใต้ถ้ำสวยมากเลยนะครับ บรรยากาศข้างในเรียบง่ายนะครับ สวยงามนะครับ มาครับว่ามึง อันนี้เป็นที่ให้หัวอาหารปลานะครับ จะมีปลาดุกปลาตะเพียนหลายปลานะครับผม ปลาเยอะมากนะครับ แต่ว่าใครมาก็ให้ใครมาก็ให้นะครับ ก็เลยปลาก็เลยอิ่มก็เลยไม่ได้มาขึ้นนะครับ นี่นะครับที่น้ำตกที่ปล่อยลงมากลางวันนะครับ ผมตอนนี้ปิดแล้วนะครับ เขาก็จะดูดจากข้างล่างนะครับ ดูดจากตรงนั้นนะครับเพราะดูดจากตรงนั้นแล้วก็เนี่ยครับท่อดำๆน่ะนั้นตรงนั้นคือปั๊มน้ำนะครับ ก็จะท่อดำๆเขาจะดูดขึ้นไปยาวมานะครับ แล้วก็จะปล่อยมาตรงนี้นะครับ ผม ยังไงก็ฝากติดตามช่องบ่าวเดี่ยวไทยอีสานด้วยนะครับ ผม นี่ก็เป็นจุดอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่คนที่เขานับถือนะครับ ก็จะมาไหว้ตรงนี้นะครับ ผม นี่นะครับ เป็นพระโพธิสัตว์นะครับผม อันนี้ป้ายหินนะครับ เป็นป้ายอนุสรณ์นะครับ ดึกดำบรรพ์นะครับ เขาก็จะแกะให้ดูนะครับผม ยังไงก็ฝากติดตามช่องนะครับ บ่าวเดี่ยวไทยอีสานด้วยนะครับ นี่นะครับผม ขนาดตอนเย็นนะครับผม คนก็ยังเยอะอยู่เหมือนเดิมเลยนะครับ ใครที่สนใจมานะครับ ก็ติดต่อสอบถามเม้นเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวบ่าวเดี่ยวจะพาเที่ยวเองนะครับผม จะมีจุดเที่ยวอยู่ประมาณ 3 จุดนะครับ แล้วก็มีพวกคาเฟ่ร้านอาหารนะครับ ที่พักเยอะแยะเลยนะครับ
เรียนเชิญนะครับ ใครไม่ร่วมบุญหลวงพ่อยังพอมีเวลานะครับ
เตย ซิมซี
ต่อแถวต่อแถวนะไม่รู้ถูกวางกันนะครับ
ไปยกซิมซี เนี่ย
ทำบุญ20 บาทรับพยาหลวงพ่อคนละหนึ่งผืน
ซิมซีใหญ่
เขย่าเหรอแล้ว
FC
เออ
จับไปเลยอะ
อาจารย์เจ้าว่าวัดป่าเลไลตั้งใจความหมายของขวัญ
สาธุแล้วก็จับเอา หมุนหมุนสาธุแล้วก็ทำมั่วๆก่อน
ท่านใดรับไปแล้วนำไปใส่กระเป๋าตังค์เรียกเงินเรียกทองคุ้มครองพยันตรายเงินจะไหลนำพยานเอายั่งยืมเอานกไปติดก่อนดิลูก
นี่นะครับ จับได้เบอร์อะไรเอ่ย เบอร์อะไรเอ่ย เบอร์ 4นะครับ อ่านด้วย
ท่านใดจะปะผมน้ำมนต์เจิมหน้าผาก
โห
อ่านด้วย
นะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อยังอยู่
แน่นอน
เลข
เบอร์ 4เลขที่อะไร 4มีดีและมิร้าย
นะครับ ไปเข้าคิวนะครับ ให้ท่านปะผมน้ำมนต์เจิมหน้าผากรับของที่ระลึกกันนะครับ
ที่เป็นความจงใจเย็นปรึกษาได้ สุขภาพเจ็บป่วยจะเบาบางไม่หนาเอ่ยทำบุญลงศพสะเดาะเคราะห์ช่วยท่านได้สบายใจ สาธุ
แล้วท่านต้องนำไปใส่กระเป๋าตังค์เรียกเงินเรียกทองคุ้มครองเป็นอันตรายเงินเย็น
หยิบได้เลย
ท่านแล้วอย่านำพยาหน่อยอย่างเดิมนะครับ แล้วใส่ตู้ไว้ แล้วเดินมารับพยันที่นี่ได้นะครับ
ห้าเลขที่ห้ามี นี้ดีสมดังหมายห้ามีโชคได้โชคมีมากมาย
ถามถึงคนคู่จักได้พบประสบพัก
ที่ทำเกิดมาแล้วช่วยหลวงพ่อสร้างสิ่งที่หนูส่งเขา
ขอรัก
ของรัก
แถว
เอ่ย
เอ่ยทำบุญแผ่น
ท่านก็ได้บุญแล้วนะครับ
พระ
ทองปิดพระ
ท่านไปร้อยวัดพันวัดก็ไม่ได้สร้างมีโอกาสแล้วร่วมบุญกับหลวงพ่อ20 บาทรับพยันประจำวันเกิด
แล้วก็ ให้เงินหลานเยอะๆจะได้เจริญรุ่งเรือง
พันโอ
นี่นะครับสถานที่ถ่ายรูปนะครับผม พระพุทธปุริยคีรีศรีสุวรรณภูมินะครับหลวงพ่ออู่ทองของเรานะครับ พุท
ใครไม่ได้ร่วมบุญนะครับเรียนเชิญนะครับ
ธมณฑลจังหวัด สุพรรณบุรีนะครับอำเภออู่ทองนะครับผม
เกิดวันอะไรบอกเจ้าหน้าที
อันนี้เราจะเดินกลับแล้วนะครับ ผมเดินลงไปแล้วนะครับ
่ประจำวันเกิดให้แก่ท่าน ดวงเราจะได้แข็งแข็งหลวงพ่อสั่งมา และรับพยันประจำวันเกิดใส่กระเป๋าตังค์เรียกเงินเรียกทองคุ้มครองเป็นอันตรายนะครับ มันเกิดให้ระดับพยานน้อยใจยืน
เดินลงนะครับผม ขนาดตอนดึกนะครับ คนก็มานะครับ เป็นคนต่างจังหวัดด้วยนะครับผม แต่ว่าเขาก็จะพักแถวนี้นะครับ เพราะแถวนี้ที่พักเยอะนะครับโฮมสเตย์เยอะนะครับผม ทั้งโฮมสเตย์ทั้งรีสอร์ททั้งโรงแรมนะครับผม ใครที่จะมานะครับก็เม้นมาได้นะครับ เดี๋ยวพาเที่ยวนะครับ เพราะว่าแต่ว่าถ้ามาวันธรรมดารถไม่ติดนะครับ ก็เอารถขึ้นมาจอดได้นะครับ แต่ถ้ามาวันที่เป็นวันหยุดนะครับ ก็เอารถไปจอดที่ฟาร์มของบ่าวเดี่ยวไทอีสานได้นะครับ เดี๋ยวบ่าวเดี่ยวจะพานั่งรถซาเล้ง <laughs> รถพ่วงข้างมานะครับผม รถพ่วงข้างเพิ่งทำใหม่ๆเลยนะครับผมเดี๋ยวจะพามาเที่ยวนะครับ นี่นะครับ ชมบรรยากาศไร่ข้าวโพดไร่มันไร่ถั่วด้วยนะครับผม นี่นะครับ คลิปนี้ก็จะยาวๆหน่อยนะครับ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นพระลูกวัดนะครับ จากจังหวัดอื่นนะครับ ท่านได้เข้ามาช่วยนะครับ ตกแต่งสถานที่นะครับ เพราะเมื่อคืนนี้ก็มีสวดมนต์ข้ามปีด้วยนะครับผม
โอ้ยแต่ว่าไม่ได้ไปเลย
อันนั้นจุดไกลๆนะครับ สีแดงๆก็คือจุดท้าวเทพสุวรรณนะครับ คนเขาก็จะมาแก้บนนะครับ คนที่มาเที่ยวที่นี่ก็เคยถูกรางวัลที่ 1แล้วนะครับ มาขออะไรก็สมดังปรารถนานะครับ 4 ทุ่มเขาก็มาแก้บนกันนะครับเขาเลิกงาน 4 ทุ่มนะครับ นะครับ เราก็จะไปแล้วนะครับ นี่นะครับลงมาแล้วครับ ยังไม่สุดนะครับผม นี่นะครับ เทพสุวรรณนะครับ มาช่วยมาแก้บนแก้อะไรกันนะครับ 4 ทุ่มนะครับ คนเขาได้โบนัสแตกหรือว่ากิจการเขารุ่งเรืองนะครับเขาก็มาแก้บนตัวนี้นะครับ นี่รถนะครับเต็นท์ขาวๆก็จะเป็นพวกร้านค้าของฝากนะครับผม ครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามในช่องบ่าวเดี่ยวไทอีสานนะครับ แล้วก็ช่วยกันแชร์เยอะๆนะครับ ใครมาเที่ยวก็ติดต่อมาได้นะครับ สวัสดีครับ